วันนี้วันศุกร์อยู่บ้าน ก็ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็เลยออกมาเปิดอ่าง หลังบ้าน จะล้าง มันใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันรั่ว แต่ว่าจะใส่น้ำเย็นไว้เอาไว้แช่ เวลาร้อนๆ มีเจ้าตัวทากเยอะเลย ต้องเอามันออกก่อน ไม่กล้าจับ ก็เลยเอาใบไม้ ไปไปตักมาจากในอ่าง จะเอาไปปล่อย ใช้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ดูดน้ำออก เปิดสวิตช์มันก็จะดูด นี่ไงพอ เต็มเครื่องมันก็จะดับ นะแล้วเดี๋ยวก็เอาไปเทแล้วก็มาดูดใหม่ ดูดน้ำออกแล้ว ก็จะเอาผงขัดอันเนี้ย โรย โรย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 จะโรยให้ทั่วเลยอ่ะแล้วก็ จะเอาสกอตไบรท์เนี่ยขัด ก็จะโรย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 ให้ทั่วไปเลยนะ ก็จัดการเอาสกอตไบรท์ขัดขัดขัด ขัดให้ทั่วอ่างเลย แล้วเดี๋ยว ล้างให้สะอาดเอี่ยม แล้วก็ใส่น้ำเอาไว้ ตอนนี้อ่างก็สะอาดเอี่ยมแล้ว เปิดน้ำใส่อ่างก็รอ ให้น้ำเต็ม แล้วก็ มานั่งแช่ได้ ระหว่างรอน้ำ เรามา เป่าเรือกันดีกว่า ซื้อมาตอนที่น้ำท่วม ที่กรุงเทพ จะเอาไปให้ ที่บ้านแล้ว เอาขึ้นเครื่องบินไม่ได้ เพราะว่ามันมีไอ้ตัว ตัวปั๊มลมอะ สายการบินเขาไม่ให้เอาขึ้น เรายังไม่เคยเป่าเลย เดี๋ยวเราลองมาเป่ากันดีกว่าเนอะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาลงไปเล่นน้ำกันกล่องแล้วนะ
เอาออกจาก
ก็จะมีตัว เรือยาง แล้วก็มี คู่มือบอก เดี๋ยวคงต้องเปิดดู แล้วก็มีอะไร ไม้พาย นะ นี่เดี๋ยวค่อยประกอบ มีเชือก แล้วก็ที่เป่า นะ ใช่เสร็จแล้วสองอัน แต่ยังไม่ได้ทำเรือ เดี๋ยวทำเรือต่อ ก็ต้องปั๊มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ มันจะมี ที่ปั๊มตรงอื่นอีก เดี๋ยวก็คงต้องเสียบ มีรู้สึกจะมีสองที่ เห็นไหม ลมเข้าแล้ว เป็นรูปเรือแล้วเห็นไหม เสร็จแล้วเรือมันลำใหญ่กว่าอ่างอีกว่ะ ลงไม่ได้ เรือเสร็จแล้ว แต่ว่าลงน้ำไม่ได้ เพราะว่าเรือใหญ่กว่าสระ ไงเรือ ก็ต้องพาย นี่เนอะ นอนได้เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยววันหลังเอาไปลองลง ที่บึงนะ น้ำเย็นเฉียบเลยอ่ะ ไอ้ยา เย็นเย็นอ่ะ ไม่กล้าแช่มันหนาว เดี๋ยว ตอนเย็นมิสเตอร์มาค่อยให้มิสเตอร์เปิด เป็นน้ำอุ่น ไอ้ยาหนาว แช่หนึ่งทีแล้วขึ้นบ้านเลยนะ ไปอาบน้ำ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยหนาว ก็เย็นสบายดีนะ โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย เอาแล้วหนาว